สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ วิธีการเปลี่ยนยางใบปัดน้ำฝนเนาะ นะครับ ผมก็ได้ไปซื้ออะไรมาแล้วนะครับ จากศูนย์บริการเนาะ นี่เราจะเปลี่ยนเองนะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราทำการนะครับ หักตัวก้านใบปัดเนาะหักไปข้างหลังเนี้ยครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ มันก็จะมี ตัวเดือยในการปลดล็อกนะครับทำการกด ครับโดยใช้ปลายนิ้วมือ นะครับ กด จากนั้นนะครับ ให้ทำการเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาเสร็จนะครับ สังเกตเนาะตรงนี้ นะครับ ตรงนี้มันก็จะหลุดล็อกเนาะ เพื่อนๆไม่เห็นเดี๋ยวผมลองเปิดแฟลชให้นะครับ เนี่ยมันก็จะหลุดล็อกอย่างเงี้ยนะครับ เรากดตรงนี้เนาะเสร็จปั๊บแล้วก็ดัน นะครับดันลงมานิดนึง นะครับ จากนั้นเนาะก็ทำการหักอย่างเงี้ยครับ หักให้มันตรงอย่างนี้เนาะ ตรงนี้เสร็จแล้วก็ ทำการเลื่อนลงมาครับ เนี่ยครับ เลื่อนลงมาเสร็จปั๊บมันก็หลุดล็อกเนี่ยครับ หลุดแล้ว ก็จะได้เป็นคันออกมาอย่างนี้นะครับ ไม่ยากนะครับ เราก็ไว้นี่ นะครับได้อีกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะครับ ว่าในตำแหน่งนี้อาจจะมองไม่เห็นเนาะ เพราะมันถ่ายมือเดียวนะครับ ก็ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีเดือยล็อกตรงนี้เหมือนกัน นี่นะกดนะครับ กดตรงนี้ แล้วก็ใช้มือนะครับ ดันลงเบาๆครับ เนี่ยหลุดล็อกแล้ว ดันตรงนี้เบาครับ แล้วก็เลื่อนลง จากนั้นก็เอาเข้าที่เดิมครับ แล้วก็เลื่อนลง หลุดแล้วครับ หลุดออกจากล็อกเรียบร้อยนะครับ นี่ครับออกเรียบร้อย นะครับ ไม่ยาก นี่เดี๋ยวผมเอายางใบปัดมาเปลี่ยนกันนะครับ ครับ จากนั้นผมก็ไปซื้อยางใบปัดมาแล้วนะครับ ก็คือเป็นของแท้นะครับ แต่นี่มันจะเป็นของตรีเพชรนะครับ เป็นอะไรเนาะของไทยเรานี่แหละนะครับ ก็ราคาตัวก้านสั้นนะครับ ก็ราคาจะถูกกว่าตัวก้านยาว นะครับ ในราคาไม่เกิน200 บาทนะครับ2อันนะไม่เกิน200 บาทนะครับ ส่วนราคาแยกเป็นอันนี้ผมจำราคาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปหาซื้ออีกทีนึงแต่ บอกได้เลยว่า ยาง2เส้นนะครับ ไม่ถึง200นะครับ ถึงราคาไม่เกิน200 บาท คร่าวๆว่าตัวสั้นนะครับ ที่ถ้าจำไม่ผิดนะ75 บาท ตัวยาวนี่อยู่ที่115 บาทไม่เกินนี้ครับ นะครับคร่าวๆนะ แต่ยังไม่เป๊ะเท่าไหร่นะครับจำราคาไม่ได้ หาใบราคาไม่เจอนะครับ ทีนี้เราไปดูวิธีการ ถอดตัวยางออกจาก ตัวใบปัดน้ำฝนนะครับ ตัวชุดก้านมันนะครับ ครับทีนี้วิธีการถอดนะครับให้เราสังเกตเนาะตรงนี้ครับ เนี่ยตรงนี้มันจะเป็นตัวล็อกนะครับ เนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับให้เราทำการดึงตัวนี้ครับให้หลุดล็อกก่อนดึงออกมาตรงๆนะครับ ดึงออกมาลักษณะนี้ครับดึง เนี่ยครับดึงออกง่ายๆครับ ดึงออกมานะครับดึงออกมาเลย จากนั้นเราก็ ใช้ตัว เนี่ยครับดึงออก ก็ข้างในครับเอาตัวกระดูกนะครับกระดูกของ เป็นเหล็กนะครับยางใบปัดออกนะครับมันจะมี2เส้น นะครับ จากนั้นเราก็ เอายางตัวใหม่มาครับ ยางตัวใหม่มานะครับ ตัวนี้จะเป็นเส้นยาวนะครับจะอยู่ทางด้านขวา เส้นยาวนะครับจะอยู่ทางด้านขวา นะครับเบอร์นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไปเบิกอะไรก็ใช้เบอร์นี้นะครับในการเบิก นะ จากนั้นนะครับให้เราใส่เหล็กนะครับสังเกต ตรงนี้จะมีร่องใส่เหล็กอยู่นะครับก็ใส่เข้าไป นะครับใส่เข้าไปแล้วก็รีดครับ รีดเลย นะครับมันก็จะเข้าล็อกของมันโดยอัตโนมัติ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับฝั่งนี้ก็จะมีร่อง นะครับร่องในการใส่อยู่นะครับก็ใส่เข้าไป นะครับแล้วก็พอเข้าเสร็จแล้วก็รีดครับ รีดให้มันเข้าร่อง นะครับ ไม่ยากครับไม่ยากเพื่อนๆทำเองได้ ตัวนี้ครับจะเป็นตำแหน่งของตัวล็อก จะเป็นเขี้ยวของตัว ยางใบปัดนะครับล็อกกับตัวชุดก้านเนาะทีนี้ จุดสังเกตนะครับ เวลาเราใส่นะ ไอตัวนี้ครับจะอยู่ข้างล่างนะ ถามว่าใส่สับเป็นอะไรไหมไม่เป็นนะครับไม่เป็นนะใส่สับได้นะครับโดยสังเกตจากตัวล็อกเนาะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับถ้าเราบิดมาด้านนี้มันก็ไม่ถูกล็อกนะครับให้ถูกล็อกก็คืออยู่ลักษณะด้านนี้นะครับไอตัวเรือล็อกต้องอยู่ข้างล่าง ลักษณะนี้นะครับ เสร็จนะครับทีนี้ เรามาเริ่มใส่ในตัวยางกันเลยครับ ใส่ก็คือใส่ทีละช่องนะครับ ระวังอย่างเดียวก็คืออย่าให้มันข้ามถ้าข้ามนะ มันจะทำให้กระจกเราเป็นรอยนะครับ ใส่ทีละอันนะครับ เนี่ยครับใส่ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้ก็ดึงขึ้นมานะครับ ให้มันรับกับช่องเสียบมัน นั้นเราก็ร้อยใส่ไปเรื่อยๆครับ ใส่ไปเรื่อยๆใส่เสร็จนะครับจนถึงตัวปลายนะครับ ทีนี้นะครับตำแหน่งเนี้ย เนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเนี้ยครับมันยังไม่ล็อกอยู่มันยังมีรูอยู่ เดี๋ยวอยากโฟกัสนิดนึงนะครับ เนี่ยครับมันจะจุดเนี้ยนะ มันยังไม่เข้าล็อกนะครับให้เราดึงตรงๆครับจับประมาณใกล้ๆดึงให้มันเข้าล็อกเนี่ยเข้าเรียบร้อยครับทีนี้มันก็จะไม่หลุด ทีนี้เราก็มาเช็คนะครับ เช็คจุดเนี้ยจุดแรกเลย นะครับจุดที่1จุดที่2จุดที่3จุดที่4กล้องไม่โฟกัสนะครับขออนุญาตโทษที เนี่ยครับ จุดที่4เนาะ นะครับจุดที่5จุดที่6นะครับ เลื่อนไม้เลย7นะครับแล้วก็8อันนี้ก็ครบแล้วนะครับ ทีนี้ขั้นตอนในการใส่นะครับ ก็ ให้นำก้านนะครับด้านนี้ไปใส่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนการใส่เดี๋ยวใส่ทีหลังครับเดี๋ยวผมใส่ยางใบปัดก่อน นะครับ จากนั้นนะครับก็เป็นด้านทางด้านซ้าย ทางด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับมันก็จะมีตำแหน่งล็อกมันอยู่ บริเวณนี้ครับเนี่ยครับ เราต้องทำการดึงออก ดึงมันก็จะหลุดออกจากล็อกตัวนี้ครับ ที่มันล็อกไว้อยู่ นะครับที่มันล็อกไว้อยู่เนาะแล้วก็ดึงออก ครับดึงออกให้มันสุดนะครับจากนั้นก็เหมือนเดิมครับ เอาตัวเหล็กนะครับ เหล็กตัวนี้นะครับมันจะมี2อัน นะครับขนาดจะแตกต่างกันนะด้านซ้ายจะตัวเหล็กในมันจะ สั้นกว่านะครับแล้วก็เล็กกว่า นี่นะครับไอตัวยางเก่าแล้วก็ ทิ้งไปครับ ทีนี้เรามาเอายางใหม่ใส่ เนี่ยครับเป็นก้านด้านซ้ายนะถ้าเพื่อนๆจะไปเบิกใช้ part นี้นะครับ โอเค จากนั้นเราก็ประกอบยางเหมือนเดิมครับก็ หาตำแหน่งเนาะของตัวใส่นะครับในร่องมันนะครับใส่เข้าไป นะครับแล้วก็รีด นี่ครับรีดเสร็จแล้วข้างหนึ่งแล้วก็อีกข้างหนึ่งครับใส่เหมือนกันครับ ใส่เหมือนกันเข้าร่องแล้วก็รีดเหมือนเดิมครับให้มันเข้า ตัวยางนะครับอย่าให้มันโผล่ ถ้าโผล่นี่จะทำให้ยางมันหลุดได้นะ จากนั้นสังเกตเหมือนเดิมครับไอตัวล็อกเนี่ย กับตัวหัวล็อกตัวเนี้ยครับมันจะอยู่ในตำแหน่งวางอยู่ข้างล่าง เนี่ยครับลักษณะนี้ กับเดือยนะเดือยตรงนี้นะครับ เดือยตรงนี้วางลงล่างเนาะแล้วก็ปลายตัวเนี้ยครับ ต้องหันลงทางด้านที่เป็นเดือยครับหันลงด้านล่าง นะทีนี้วิธีการใส่นะครับก็อย่างที่ผมบอกเนาะ ตัวนี้ก็เป็นส่วนบนนะครับส่วนหันไปทางด้านบน จุดนี้ นะครับให้ใส่ตรงปลายตรงนี้ไปไล่ไปก่อนครับตำแหน่ง1 2นะครับ3ตัวนี้ต้องดึงขึ้นมานะครับถ้าไม่ดึงมันจะไม่เข้า มันก็จะเข้าแค่2กลาง เมื่อกี้มี8จุดเนาะตัวนี้มี6จุดนะครับ ในการดูนะ เนี่ยนะครับ จากนั้นเสร็จนะครับให้ดึงตำแหน่งเนี้ย นะครับให้มันเข้าล็อกก็ดึงเบาๆครับ เนี่ยล็อกแล้วครับเรียบร้อย แล้วก็เช็คนะครับเช็คซ้ายขวาว่ามันเข้าล็อกไหม1 2 3 4 5 6เนาะมี6จุด1 2 3 4 5 6นะครับเข้าล็อกทุกจุด เสร็จปั๊บเราก็ทำการประกอบครับทีนี้ นี่วิธีการประกอบนะครับก็ให้หันด้านนี้นะครับด้านที่เป็นตัวล็อก นะครับให้อยู่ในตำแหน่งข้างล่างนะครับ จากนั้นเสร็จนะครับให้เราสอด เข้าไปที่ก้านตัวใบปัดนะครับ ทีนี้ จุดนี้ครับมันไม่ยากครับเราก็ดึงขึ้นตรงๆครับ ดึงเข้าตรงๆเนี่ยจะได้ยินเสียงล็อกแล้วก็เช็คดูครับ เช็คดูนะครับมันต้องไม่หลุด แล้วก็ตำแหน่งตัวล็อกเนี่ยมันเข้าล็อกนะครับ ถ้าไม่เข้าก็ระวังนะครับ ครับอันนี้ก็เข้าไปแล้วนะครับทีนี้มาใส่ทางด้านขวา ก่อนจะใส่เราก็เช็ครายละเอียด detail อีกนิดนึงนะครับว่ามันเข้าจุดไหม เช็คทุกจุดนะครับอย่าให้เหล็กตัว กระดูกข้างในตัวยางใบปัดหลุดนะครับ นี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็ให้อยู่ในระนาบตรงนี้ครับตัวล็อกให้อยู่ด้านล่างเนาะ ก็สวมเข้าไปอย่างนี้ครับ นี่นะครับ เข้าไปเสร็จนะครับดูหลังตัวนี้มันแนบนี่ครับแนบดีๆครับ ก็ทำการดึงขึ้นครับ มันก็จะมีเสียงดังแก๊กนะครับก็คือมันเข้าล็อกนะ ตัวเดือยตรงนี้ก็จะเข้าล็อกไปด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับวิธีการถนอมเนาะหรือว่า ทำให้ยางตัวใบปัดใช้งานได้นานนะครับก็ ถ้าจอดตากแดดเนาะก็ให้ ดึงตัวก้านใบปัดน้ำฝนขึ้นอย่างที่ผมทำนะครับ จะช่วย ชะลอการเสื่อมสภาพนะครับของยางตัวใบปัดได้เนาะ ก็ คลิปก็จบลงเพียงเท่านี้ครับก็ฝากเพื่อนๆเนาะกดติดตามนะครับกด Subscribe ด้วยกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะครับเพื่อเป็นกำลัง แรงใจให้กันเนาะ เพื่อเราจะได้ทำคลิปดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆ ได้ดูนะครับแล้วก็ได้นำไปใช้ในการใช้งาน นะครับในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ